มันลงไปเลย ลงไปหาติ๊บเลย นี่นี่
ช่วยมาช่วยดูตัวมันเขาดิ
นี่ครับหลังจากที่ โดนได้นับแล้วกลับมาโดนน็อกครับ มาตามติ๊บเออตอนแรกตื่นสุดหนึ่งอะหลังจากได้นับอะ แล้วก็ตื่นเหลือ
แพ้นอกยกสุดท้าย
ตื่นสุดท้ายเหลือสองรอง
ได้นับยกแรกแพ้นอกยกสุดท้าย
มาพอเลยเดี๋ยวบางไทยลองติ๊บ
อ๋อเนี่ยเป็นลูกเลยเฮ้ยต้องการดันดันปลายเท้าน้องเข้ามาหน่อย ดันปลายเท้าเข้าครับกดอ่าดันปลายเท้าเข้าหน่อย มันตึงตะคริวขึ้นครับตะคริวขึ้น อืม เย็นด้วย
อยู่
อาบน้ำด้วย
เอาอะไรนักหนาเอาอะไรนักหนาไปงานก็ได้ไปตัวชนะโดนไป
เมื่อกี้ที่ผมช่วยน้องนะอาจารย์
เด็กมันเจ็บอยู่
ไม่ผมช่วยดัดขาด้วยผมช่วยดัดขาครับอาจารย์ไม่เป็นไรครับผม
ไม่ผมไม่ได้ว่าคุณนะ ว่าคนที่ไม่ใช่นั่นนู่นนี่
ครับผม ครับ
นะยันแม่ที่ชนะไม่เห็นมาถ่ายอะถ่ายอะไรนักหนา
เดี๋ยวเอาปัญญาออกก่อนนะพี่ ก็มองต่างมุมนะครับไม่เป็นไรนะครับ มุมเราเนี่ยอยากอยากให้เห็นครับว่าน้องเขาเจ็บจริงนะครับเพราะว่ามวยได้นับยกแรก แล้วพลิกแพ้นอกยกสุดท้ายเดี๋ยวมีคำคอรหาครับอ่าในมุมอาจารย์ก็มองคนละมุมกับกับผมนะครับไม่ไม่เป็นไรไม่ว่ากันครับผมเพราะเพราะมุมนี้เราอยากให้เห็นว่าน้องเขาเจ็บจริงครับ น้องเขาเจ็บจริงว่าเดี๋ยว
นี่ให้ได้รู้ว่ามันไม่ได้ซ้อมมาช่วยเขามาช่วย
ใช่ครับใช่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 ครับพี่เพชรเข้าใจครับเข้าใจไม่เป็นไรครับพี่อ่ะธรรมดาครับ การทำงานก็นี่ครับ อ่าเราเออน้องเขาเจ็บจริงนะครับผม เตะซ้ายเจ็บขวา ไม่ไม่ให้ดูอาการเนี่ยตะคริวมันขึ้นกล้ามเนื้อสองข้างเลยเห็นไหมครับ มันขึ้นสองข้างเลยนะครับ อันนี้คือหลังหลังเวทีสดๆนะครับเนี่ยเราได้เห็นชัดเจนว่ามันอาการแบบนี้มาดีขึ้นแล้วแหละกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อครับ อาการแบบนี้คือขาดน้ำครับ ขาดน้ำแล้วก็เหนื่อยอากาศเย็นเท่านั้นแหละครับนักกีฬา จังหวะ
ไม่ถึง
ครับ
เพราะไม่ได้ซ้อมมาช่วย
ซ้อม เมื่อเช้าก็มีปัญหาน้ำหนักอยู่แล้วด้วยนะพี่เนาะใช่ครับ อันนี้เป็นข้อมูลนะครับ เราให้ดูแหล้วครับว่าน้องเขาเจ็บจริง โอเคครับผมขอให้หายเร็วๆ
อ่ะมาพูดคุยกับ
มันเกิดอะไรขึ้นน้องยกแรก
เรียนเชิญหน่อยเออยกยกแรก
ผมแรกพลาดครับ
ไปพลาดยังไง
ไปว่าไง
พลาด ผมก็ไม่รู้ว่ามันพูดไปนิดเดียว
เหรอ
เหรอ
ใช่ครับปิ้งเลย
โอ้จังหวะ จังหวะนั้นนี่พอพูดลงไปเราเราคิดว่าเราจะกลับมาได้ไหม
กำลังตั้งสติอยู่ครับตั้งสติอยู่
อ๋อ เหรอ
ใช่ครับ
คือช่วงที่ยกไปชกไปดิเราคิดว่าเราจะกลับมาเป็นผู้ชนะได้ไหม
คิดอยู่ครับหาทางอยู่ครับ
หาทางอยู่
หาทางบทอยู่ครับครับผมหมดนี่ก็หมด
ช่วง โอ้คือบทดิช่วงยกไหนตั้งแต่ยกสองเลยไหม
ตั้งแต่ยกสองเลยครับ
สองสองเราทำได้ใช่ไหม
ครับ
สามเหรอ
ถามว่าได้ครับว่าได้นะ
สี่เหรอ
สี่ก็ได้
ห้านี่น็อกเลยนะ
ถ้ามันชิงดำ
เอ๊ะถามนิดหนึ่งเราเรารู้ไหมว่าเราจะกลับมาน็อกได้ เราเราคิดไหมคือเรารู้ว่าเราเราดู
อันนี้เกินเกินคาดอยู่ครับน็อกเนี่ย
เราดูเราดูทรงคู่ต่อสู้แล้วเป็นไงบ้าง
ดูว่าหมดแรงครับ ดูว่าแผ่ว
เอ้า ยกไหน
ดูตั้งแต่เดินบทยกสามครับ
อ๋อเริ่มจะรู้แล้ว แต่ว่าไม่ยังยังไม่รู้ว่าจุดอ่อนของของของคู่
ครับ ใช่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 ครับ
คือคู่ชกก็เป็นตะคริวนะ
ใช่ครับ
สองขาเลย
เป็นในข้างซ้าย
เป็นเออ เห็นจังหวะที่จังหวะยกห้าที่ ที่ลุยเข้าไปตอนนั้นก็ยังเป็นรองอยู่นะ
อืมครับ
ประมาณหกเจ็ดช่วงตัว ตอนนั้นก็กลับคิดว่าจะกลับมาได้อยู่ใช่ไหม
คิดว่าได้อยู่นะครับ
คิดว่าได้พอพอพอระฆังดังยกสุดท้ายเนี่ยเราเราเดินไปยังไงอะไรยังไง
ครับผม แต่ว่าจะเดินทั้งยกเลยครับ
เดินทั้งยก
ใช่ครับ
แล้วแล้วจังหวะแล้วแล้วจังหวะไอ้จังหวะไหนที่ไปเตะขาเขาแล้วแล้วแล้วปกติเคยเห็นแต่เตะชายโครงนะเออมันมันไปลงขาได้ไงช่วงนั้น
เอาลูกนั้น ใช่ครับ อันนั้นมันจะลงล่างให้เขาระแวงครับนิดนึงครับ
โอ
อ๋อแล้วจะขึ้นสลับ้บน
หลอกสิ
ใช่ครับ
โอ้โห
ลงล่างแล้วขึ้นบน
เออ แล้วที่จังหวะที่ขาไปโดนกันกันพอดีใช่ไหม
ใช่ครับ
ไฟต์นี้ก็
แล้ว
ขาเตะไปโดนข้อข้อ
ไปซ้อมที่ไหนเนี่ยปิ่นทอง
เออไปโดนแล้วเขาเขาจะเป็นตะคริวอยู่แล้วตั้งแต่ยกสามแล้ว
ข้างซ้ายครับ
อืม
ไปเสริมเข่ากับพี่ปิ่นทอง
รู้ไหมอาชีพเท่าไหร่เนี่ยลงมาจากเราเมื่อกี้เนี่ย
สามแสนห้าครับ
สามแสน
ใครใครใครให้บ้างเนี่ย
โหเยอะเยอะอยู่ครับ
เหรอคิดไหมว่า <laughs> จะจะได้เงินอาชีพว่าเรื่องขนาดนี้
เอ้ยมันเกินเกินคาดเกินคิดอยู่ครับเกินคิดอยู่ครับ
เคยคาด เหรอเคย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 ได้เคยได้สูงสุดเท่าไหร่อาชีพ
โดนนับพี่ก็ไม่คิด
อัดฉีดก็ได้สุดแสนกว่าเลยนะครับครับผม
เออเคย แสนกว่าโอ้เที่ยวนี้สองสองเท่าตัวเลยนะ
ใช่ครับใช่ครับ
แต่งเมียได้เลยนะ
เอายังยังดีกว่าครับ
อ๋อใจเชิงกลับมานี่ใช้อะไรเลยนะ
ครับ
ชนะสองสองครั้งแล้ว
ชนะสองไฟต์ครับ
นะสองไฟต์แล้ว
ครับ
อยากเจอใครตอนนี้มีในใจไหมคิดว่าเราอยากจะเจอมีไหม
ไม่มีครับเจอใครก็ได้ครับโปรโมเตอร์
ใครก็ได้พี่กัดเท่าไหร่พี่กัดเท่าไหร่
ร้อยยี่ร้อยยี่แปดร้อยยี่สิบเก้าทั้งสิบได้หมดครับ
อ๋อได้หมดเลยนะยี่ยี่แปดยี่เก้าสามสิบนะสามพิกัดนี้นะ
ครับผม
อ่ะเจนเชิงอ่าฝากแฟนมวยหน่อยหนึ่งอ่ะเราทำสำเร็จแล้วเนี่ย
โอ้วันนี้ วันนี้ทำเต็มที่เลยครับ
อ่ะ
วันนี้ขอบคุณทุกแรงใจแรงเชียร์ครับ ไฟต์ต่อไปจะทำให้เต็มที่กว่าเดิมครับผม
อ่ะเห็นว่าเห็นว่าเรียนปริญญาตรีด้วย
จบแล้วครับจบแล้วครับจบแล้วครับ
จบหรือยัง อ่า เป็นครู
เป็นเอ้ยเป็นเป็นเทรนเนอร์ครับเป็น
เป็น
เรียนจบวิทวิทยาศาสตร์การกีฬาครับ
อ๋อก็ตอนนี้ตอนนี้เป็นเป็นครูเป็นเทรนเนอร์เป็นเทรนเนอร์ด้วยใช่ไหมอ๋อเป็นเทรนเนอร์ด้วยนะครับ
เทรนเนอร์ครับ ใช่ครับ
ผมเนี่ยฮะจบนักชกปริญญาตรีนะโอ้วันนี้
ครับ
วันนี้น้องก็ทำสำเร็จจริงๆนะ
ทำให้เจ้านายอยู่ห้อง
เสียงดีใจด้วย
เออเอ้าคุณพ่อมาคุยหน่อยคุณพ่อครับคุณพ่อ
ก็ใช่ครับใช่
คุณพ่อวันนี้
ครับ
วันนี้ อ่าตามเกมยังไงครับ คุณพ่อวางแผนยังไง
ก็ให้เดินครับ เพราะว่าเขาลดน้ำหนักเยอะ
เออเออ เออเออ
แล้วเจ้านายบอกว่าไม่ให้ถอยให้เดินอัดอย่างเดียว
เออ
ตอนมาโดนนับนี่ ดีนะที่โดนยกแรก
เออเออ
ได้พลาดยกแรกไม่ไม่ไม่ทันระวังตัว
ครับผม
เหมือนกับไอ้อะไรอะไอ้ค่ายแฟร์แท็กอะครับ
อ๋อ ครบสุด
ครบสูตรอะเหมือนกันมันนี่ไม่ทันระวังตัวเหมือนกัน
ครับครับผมเออเออเออ
ตอนนั้นไม่ได้ฝืน
เออ ครับผม
ต้องขอขอบคุณเฮียกิ่งทองลูกพระบาท
อ่าบอกได้เลยครับ
แล้วก็พี่ม่อ
อ่า อ่า
แล้วก็สายเพชรดีครับ ทุกท่านทุกคน โดยเฉพาะโปรโมเตอร์นะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
เอาละครับผมอ่ะยินดีด้วยครับ ยินดีด้วยนะฮะเออ
ครับผมครับ
อ่ะใช่ใช่ถ่ายรูปมาเอาตั้งกับถ่ายรูปหน่อยอ่ะตั้งกับถ่ายรูปเดียวหน่อยมั้ยมาส่งมาเลย
พ่อ
ใครเดี๋ยววันถ่ายเปลี่ยนรูป.